สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาลงตัวของดัน Ultimate กันนะครับ เพื่อเราจะไปหาหินม่วงเนาะซึ่งวันนี้นะครับที่ผมจะพาไปลงกันนั่นก็คือตัวของไฟ Ultimate นะครับถามว่าทำไมลง FlameNest ล่ะพี่เอ่อง่ายๆครับมันเปิด Battle Mode สองได้ครับเพราะว่า FlameNest มันบังคับให้เคลียร์มอนส่วนใหญ่ในดันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดันอื่นเนี่ยแม่งไปตีมอนคีนะครับทุกคนอาจจะลำบากไปนิดนึงสำหรับตัวของเบเดอร์นะเพราะว่าเบเดอร์ถือแบทสามเดี๋ยวมันจะไม่หลอดเอานะครับเพราะนั้นก็เลยเลือกดันที่แบบว่าฟาร์มแบทสองได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับรอบนี้นะครับค่าดันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับทุกคนดูกันว่าเราจะได้ตัวของหินม่วงกี่เม็ดนะครับแต่ว่าไฟ Ultimate เนี่ยนะครับต้องคุยกันตรงๆว่ามันได้ทั้งหินม่วงแล้วก็ Red Core นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหินม่วงกับ Red Core จะทำให้เราได้กำไรหรือเปล่านะครับพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวตั้งแต่รอบที่สองเนี่ยนะครับแอดจะขอเปลี่ยนเป็นตัวของ Battle Mode สามนะครับเพื่อลองดูว่ามันจะเคลียร์ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับทุกคนนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่า แอดไม่พูดอะไรต่อจากนี้ก็คงจะเป็นแบทสามยาวไปเลยนะครับประมาณนั้น เรียบร้อยนะครับ FlameNest ทั้งหมด สิบห้า รอบจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ของอะไรกันบ้าง นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมผมจะให้ดูตัวของโซก่อนนะ drop มาอันนึงนะสำหรับโซเกตหกนะครับ Crystal of Fire ครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีของเก่าหรือเปล่านะ แต่มันไม่ได้ drop ทุกรอบอะทุกคนรู้ว่าผมนั่งดูอยู่ เพราะนั้นผมตีว่ามัน drop น่าจะไม่ถึง ห้า อันด้วยซ้ำหรือว่าประมาณ ห้า อันนะผมผมน่าจะมีอยู่ประมาณสักเก้าถึงสิบ อันอะไรประมาณนี้ ก็ตัวของหิน ultimate เนี่ยทั้งหมด สิบเจ็ด เม็ดนะครับที่ได้มาเนาะหินขาวเนี่ยได้มา สิบสาม เม็ด นะครับแล้วก็แน่นอนครับเราได้ตัวของ Purple Jewel นะครับหรือหินม่วงเนี่ยได้มา หก เม็ดเนาะแล้วก็ตัวของ Red Core ครับ แปด อันนะครับซึ่ง Red Core เนี่ยนะมันเอาไปแลกของได้นะครับเดี๋ยวเราไปที่ Buddy Eye กันก่อน อ่านี่นะครับ เราจะแลกเป็น ตัวของ Raid Core Box เนาะทุกคนอ่าเราจะแลกมา แปด อันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop เยอะหรือเปล่านะตอนนี้รู้สึกฟาร์มครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า drop เยอะนะครับใครจะเอาไปแลกซ้ำเป็นตัวของอัปเกรด Raid Core Box ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแลกเนี่ยมันจะใช้ Raid Core Box สองอันนะครับก็เท่ากับว่าคุณมี แปด ก็จะเหลือ สี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมจะใช้ตัวของ Raid Core Box ทั้งหมด แปด อันนะครับดูว่าจะได้อะไรเนาะ อ่าเราก็จะออกมาเป็นตัว เอ็กซ์ สอง นะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ มีหิน ultimate เพิ่มขึ้น หนึ่ง ก้อน มีหินแดงเพิ่มขึ้น หนึ่ง ก้อนครับ แล้วก็ได้ตัวของ Option Scroll Random Box ครับ อ่า มาอีก สอง อัน ถ้าเกิดว่า Option Scroll Random Box เนี่ย มันออกเป็นตัวของ ไบออฟตึงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรกำไรนะครับ อ่า แล้วก็ให้ดูอีกทีนึงคือขายไม่ได้นะครับ อ่ะ เราไปกันเลยครับ สอง อัน ปึ๊บ วู้ ใบแอมหรือเปล่า จิ้ม ไอเฮียคีเลตอีกแล้วนะคีเลตอีกแล้ว นี่ใบแอมอยู่นี่ดันเป็นขั้น medium ทุกคน โอ้โห จะจะบ้าตาย เออ ไป ทีนี้เรามาดูราคาของแต่ละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตีเป็นขั้นต่ำทั้งหมดแล้วกันนะ เรามีใบออฟสวยๆปะไม่มีเนาะ อ่ะ ไม่มีนะครับ อ่ะ ultimate ครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะ ผมตีกลมๆนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อ่า อันนี้ครับ Crystal of Fire เนี่ยผมไม่คิดแล้วกันนะ เพราะว่าจำไม่ได้ว่ามัน drop เท่าไหร่นะครับ อ่ะโซเกตหกนะครับผม ตรงนี้เหลือประมาณเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็เป็น สองพันสองร้อยแล้วนะครับ หินขาวนะครับ หินขาวทั้งหมด สิบสาม เม็ดนะครับ ก็บวกอีกสองร้อยนะครับ ทุกคนก็เป็น สองพันสี่ร้อย อ่า หิน off นะครับ หิน หิน off ก็อีกสองร้อยนะครับ ตีว่า โอ้โห ตีจริงๆตีสามร้อยได้นะทุกคน อ่ะ ตี ตีไปสักสามร้อยแล้วกันนะครับ สามร้อยก็เป็นสองพันเจ็ดร้อย ก็ใบ off rate นะครับ น่าจะออกกันเยอะนะครับ เหลือสามร้อยนะครับ ทุกคนก็อยู่ประมาณ สามพัน นะครับ อยู่ประมาณ สามพัน คุณเสียค่าลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ ถามว่าโอเคไหมนะครับ ใช้ได้นะทุกคน เอาตรงใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะลงไปเล่นกิจกรรมเพื่อหาใบแอมอยู่แล้ว ผมว่ามันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งกล่องเองก็ค่อนข้างจะออกดีนะ ผมเปิดแปดกล่องออกตัวของใบสุ่มไอออฟทั้งสองอัน ก็ถือว่าระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของไฟนะครับ เดี๋ยวดันต่อไปน่าจะเป็นลมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าลมจะเป็นยังไงกันต่อเนาะวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ